เพื่อนๆครับสวัสดีครับผมหมูหยองRacingdrag นะครับหรือหมูหยองร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับที่เพื่อนๆรู้จักกันดี วันนี้นะครับผมจะมาเอาใจคอนะครับที่มีเพื่อนๆคอมเมนต์กันเข้ามาในช่อง YouTube ประมาณนี้ว่าพี่ครับรีวิวยกสูงให้ผมดูหน่อยว่ายีราฟซิ่งเป็นยังไงนะครับผมก็จะพาเดินมาดูทีละอย่างนะครับอันดับแรกนะครับทรงรถนะครับจะเป็นทรงรถอ่ายกสูงนะครับเป็นรถยกสูงยีราฟนะครับก็มีการตกแต่งภายนอกนะครับก็จะเป็นฝาโปร่ง Kevlar ส่วนทางด้านล้อนั้นนะครับก็จะเป็นล้อ ที อี สามเจ็ดนะครับโวกนะครับก็จะมียางเป็น Nitto สี่สองศูนย์นะครับอ่ะทีนี้มาดูยางหลังกันบ้างนะครับ ยางหลังนะครับก็ยังเป็น Nitto อยู่นะครับโอ้สปอนเซอร์ Nitto ต้องเข้าแล้วนะ <laughs> ยางหลังเป็น Nitto นะครับ ก็วัยรุ่นใช้กันเยอะประมาณนี้เรามันก็ต้องตามแนวหน่อยนะครับเพราะเจ้าของรถก็เปลี่ยนมา ล้อหลังก็เป็น ที อี สามเจ็ดส่วนเครื่องยนต์นั้นนะครับเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆได้รับชมกัน นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะเปิดเครื่องยนต์ให้เพื่อนๆได้ดูอ่ะเปิดเลยครับเปิดเลยครับอ่านี่ครับเป็นไงครับสุดยอดครับ น้องโบ๊ทน้องโบ๊ทนะครับน้องโบ๊ทน้องโบ๊ทเรานะครับนี่ครับ อ่าไปเปิดฝาโปรงหน่อยดิอ่านะครับรอสักครู่นะครับแป๊บหนึ่งนะครับรอแป๊บหนึ่ง ก็ฝากถึงเพื่อนๆนะครับที่ชอบแต่งอ่ารถนะครับสไตล์ยกสูงยีราฟนะครับผมก็จะพาเพื่อนๆมาดูคันนี้นะครับก็อ่าเครื่องยนต์เดิมทีเป็นเครื่องยนต์ สามพัน อยู่แล้วนะครับเครื่องยนต์เดิมทีเป็นเครื่องยนต์ สามพัน อยู่แล้วส่วนเทอร์โบนั้นนะครับเป็นเทอร์โบ อาร์ ที อาร์ ศูนย์หก นะครับ เป็นไส้ ที อี ศูนย์หก นะครับฝาหน้าเป็น GReddy นะครับท่ออินเตอร์ก็เป็นสองนิ้วครึ่งนะครับไล่มาเป็นสองนิ้วครึ่งไล่ลมแล้วก็ฝั่งไอดีเป็นสามนิ้วนะครับเครื่องยนต์ สามพัน standard นะครับ อ่ารถเนี่ยเหมือนจะไม่ครบแล้วนะแต่ว่ายังเป็นรถสเต็ปขับเล่นอยู่มีก็มีพัดลมไฟฟ้านะครับไม่ได้แต่งสวยงามอะไรมากเน้นใช้งานนะครับส่วนระบบน้ำมันนั้นก็เจ้าของตังหมดนะครับเจ้าของตังหมดนะครับก็ ขี่เป็นระบบน้ำมันเดิมไปก่อนแต่รถมีหัวฉีดมีคลัตช์นะครับประมาณนี้เกียร์ก็เป็นเกียร์ วี เอส สามพันนะครับส่วนภายในนั้นเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูกันแล้วกันนะครับว่ารถมีอะไรบ้างอ่ะน้องโบ๊ท มาดิโอ้โหตายแล้วอ่ะล็อกหน่อยล็อกหน่อยเออล็อกดิล็อกดิอ่านี่ครับยอดครับเด็กปั้นครับเด็กปั้นนะครับมาดูกันเสียบไม่ถูกนะอ่ะไปเพื่อนๆตามผมมาตามผมมาเลยครับตามผมมาเลยครับด้านหลังเลยครับอ่านี่ครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับได้ดูนะครับว่าเกียร์เป็นเกียร์ประมาณไหนนะครับก็จะเป็นเกียร์ manual นะครับจะเป็นเกียร์ manual นะครับนะครับแล้วก็จะมี Defi นะครับติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับประมาณ <laughs> เอ่อไม่รู้จะติดมาทำไมนะครับติดมาดูอะไรไม่ได้ครับเอาเอาเท่นะครับเอาเท่นะครับมีไฟขึ้นนะครับก็ติดเป็นบางตัวนะครับแซวเล่นนะครับ ส่วน blower นะครับก็จะเป็นวัด boost นะครับ blower ก็จะเป็นของออโตมิเตอร์อยู่แล้วนะครับพวงมาลัยนี่ก็เป็นพวงมาลัยเดิมนะครับพวงมาลัยแท้เขาเรียกว่าพวงมาลัยแท้รู้จักปะอ่าพวงมาลัยแท้ประมาณนี้แหละของแท้เนี่ย อ่าแพงหน้าอย่างเงี้ยนี่นะครับก็เจ้าของก็ยังไม่มีตังค์เปลี่ยนนะครับก็ประมาณนี้เบาะก็เป็นเบาะหนังสไตล์เดิมนะครับรถยังเป็นเดิม standard นั้นนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปฟังเสียงเป็นแบบไหนนั้นเดี๋ยวไปไปดูกันนะครับโอเค ครับเพื่อนๆก็ตอนนี้นะครับเราได้มาอยู่ทางหลังรถแล้วครับหลังรถก็ยังเป็นสภาพเดิมนะครับเน้นใช้งานนั่นแหละและเดี๋ยวผมจะพามาฟังเสียงเทอร์โบ ที อี นะครับว่ามันจะเล้าขนาดไหนเดี๋ยวผมเดินไปสตาร์ทเครื่องเลยตากล้องอยู่นี่นะอ่าตากล้องอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ ครับเพื่อนๆก็เสียงประมาณนี้เลยนะครับเราๆนะครับสไตล์วัยรุ่นอยู่แล้วนะครับอ่าบางคนไอ้อย่าเพิ่งรีนะกันนั้นอ่ะเขาถอดหัวฉีดออกอยู่นะครับต้องบอกน้องก่อนเดี๋ยวรอสักครู่นะครับพอดี แหมมันจะรีมันจะรีกันอย่างเดียวเลยเอาเป็นว่านะครับเพื่อนๆต้องอยากรู้กันอยู่แล้วว่าพี่หยอง ไหนๆก็ไหนๆแล้ว พาไปลองหน่อยได้ไหม มันก็คิดหนักอยู่นะว่าทุกทีผมก็ไม่ค่อยได้ลองตั้งนานแล้วล่ะแต่ทีนี้ก็เพื่อนๆเรียกร้องกันเข้ามาว่าพี่หยองครับผมอยากเห็นพี่รีวิวคลิปเหมือนแต่ก่อนนะครับเอาเป็นว่านะครับผมก็จะจัดให้ตาม เอฟ ซี ที่ขอมาแล้วกันนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะไปลองกันที่ไหนนั้น ไปติดตามกัน ครับเพื่อนๆครับตอนนี้นะครับเราก็ได้เข้ามาสิงสถิตนะครับ <laughs> อยู่ในรถแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆนะครับออกไปลองนะครับพอสังเขปนะครับก็ ผมจะขี่แบบสไตล์เดิมๆไปก่อนนะครับว่าเนี่ยรถแต่งแต่งประมาณนี้ขี่สนุกไหมเนี่ยครับมันก็ขี่แบบ สนุกสนุกอะประมาณนี้แต่เสียงมันผมว่าเล้าเลยนะโคตรเล้าเลยล่ะอ่ะเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับ อ่ะตอนนี้เดี๋ยวเราจะวนเข้าซอยนี้ก่อนนะครับเพื่อที่เราจะไปเส้นที่เราจะลองนะครับประมาณนี้รถมันจะรถรถจะน้อยกว่าเส้นนี้นะครับ หากเพื่อนๆนะครับที่มีคำถามถามมันเข้ามาว่าพี่หยองครับยกสูงนี่ควรจะทำอะไรก่อนเป็นอันดับแรกนะครับคำถามก็เป็นคำถามที่อ่าถามกันเข้ามาได้นะครับก็ บางท่านก็บอกว่าพี่ผมมีรถยกสูงผมจะเปลี่ยนเทอร์โบก่อนจะดีไหม อันดับแรกนะครับผมจะบอกเพื่อนๆดังนี้เลยนะครับว่าอ่าควรสิ่งที่ควรจะทำนะครับในการตกแต่งรถนะครับครั้งแรกนะครับ นะครับก็ คุณต้องติดตั้งกล่องนะครับเพิ่มแรงม้าแรงบิดก่อนหรือถ้าคุณไม่ติดตั้งกล่องนะครับคุณก็สามารถ remap นะครับเพื่ออ่าจูนนันลังยกหัวฉีดปลด top ปลดรอบปลดปลายอะไรประมาณนี้ที่ผมผมก็รับทำนะประมาณนี้อ่า remap ก็รับทำติดตั้งกล่องก็รับทำนะครับก็เอาง่ายๆรับทำแม่งทุกอย่างเลยอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เนี่ยผมจะบอกเลย step แรกนะครับเพื่อนๆที่ยัง อาจจะเคยแต่งรถมาแล้วหรือยังไม่เคยแต่งรถมันก็เนาะมีนะครับมีนะครับเออพี่หยองครับผมอยากจะเออได้ความแรงพอประมาณแต่ไม่แต่งเยอะ ผมก็จะบอกเลยนะครับว่าเพื่อนๆเพื่อนๆสามารถนะครับ ติดตั้งกล่องเป็นอันดับแรกแล้วก็ท่อหรือบางคนอาจจะยังไม่มี งบประมาณ ผมก็จะบอกดังนี้เลยว่า ควรจะทำอะไรก่อนใส่ท่อแม่งก่อนเลยอันดับแรกนะครับเท่ไว้ก่อนนะประมาณนี้มันก็จะได้เสียงนะครับมีเสียงอันที่แบบวัยรุ่นน่ะ วัยรุ่นอาจจะบอกว่าเพราะนะครับแต่สำหรับคนแก่นะครับอาจจะบอกโอ้โหท่อหาเหวอะไรว่าจะดังยิบหายเลยอะไรประมาณนี้แต่สำหรับวัยรุ่นนะครับก็จะเป็นอีกอารมณ์หนึ่งประมาณนี้นะครับก็มีเนี่ยแหละขั้นตอนแรกๆการแต่งรถบางคนก็อาจจะแบบซื้อรถมาแล้วนะครับ เฮ้ยพี่หยองบอกให้เปลี่ยนท่อก่อนเว้ย ใส่กล่องก่อนเว้ยมันก็อาจจะเป็นไปไม่ได้ตามที่ผมบอกนะครับบางคนออกรถมาแล้วผมเชื่อเลยทุกคนวิ่งไปไหน ร้านแม็กใช่ไหม ไปเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางโหลดเตี้ยกันก่อนนะครับสเต็ปของเขาเลยถ้าเป็นยกสูงก็จะจัดทรงให้เป็นยีราฟแบบสวยๆหน้าเสมอกับหลังนะครับประมาณนี้อาจจะ ทำช่วงล่างมาด้วยเลยทีเดียวอาจจะบางบางท่านก็อาจจะเปลี่ยนโช้คมาด้วยนะนะผมบอกแล้วว่าอันดับแรกๆอ่ะบางคนอาจจะเปลี่ยนล้อเปลี่ยนแม็กแต่บางคนไม่เคยเปลี่ยนล้อเปลี่ยนแม็กก็เปลี่ยนมากันแล้วใช่ไหมก็ทีเนี้ย step สอง step สามก็อาจจะเป็นกล่องท่อนะฮะ แล้ว step ต่อไปบางคนบอกพี่หยองครับระบบน้ำมันกับหัวฉีดผมควรจะเปลี่ยนอะไรก่อน ผมจะบอกไว้ดังนี้เลยนะครับ สองอย่างนี้นะครับถ้าเพื่อนๆอยากจะเห็น ความแตกต่างนะครับอะไรที่มันเห็นแตกต่างติดตั้งเข้าไปแล้วแล้วมันแตกต่างและมันแรงแบบแตกต่างนะครับราคาอาจจะใกล้เคียงกันแต่มันแรงแตกต่างผมจะบอกเลย บางคนบอกพี่ติดตั้งกล่องแล้ว อ่ะใส่ท่อแล้ว step ต่อไปผมควรทำอะไรพี่ที่ผมจะเห็นความแตกต่าง อ่ะหัวฉีดบางร้านก็อาจจะมีหมื่นหน่อยๆหรือหมื่น up หรือหลักพันมันก็มีถมเถให้เพื่อนๆได้เลือกกัน นะครับ แต่ทีเนี้ยเทอร์โบเนี่ยเพิ่มอีกหน่อยเดียวนะครับเพิ่มอีกไม่กี่พัน ติดตั้งเทอร์โบครับทีนี้นะครับติดตั้งหอยโข่งนะครับ มันจะเรียกแรงม้าได้มากกว่าหัวฉีดเรียกแรงม้าได้มากกว่าคลัตช์เรียกแรงม้าได้กว่าระบบน้ำมันนะครับ ซึ่งราคาอาจไม่หนีกันผมบอกไว้ดังนี้เลยแต่มันเรียกแรงม้าได้มากกว่านะครับก็มันจะเป็นอะไรที่สำคัญกว่าแต่บางคนบอกพี่ติดตั้ง เทอร์โบไปแล้วเปลี่ยนอินเตอร์ไหม รถทุกคันนะครับ ที่ทางโรงงานน่ะสร้างขึ้นมานะครับยนต์กลไกของเครื่องยนต์จะมีเทอร์โบมาส่วนใหญ่จะมีเทอร์โบมานะครับและจะมีอินเตอร์มาด้วยแต่ถ้าเราอยากจะให้อ่ามันดีมันสมบูรณ์แบบ เพื่อนๆก็สามารถติดตั้งอินเตอร์เข้าไปกับเทอร์โบในเวลาเดียวกันเลยก็ได้นะครับมันจะเป็นผลดีต่อรถคุณนะประมาณนี้มันจะเป็นผลดีต่อรถคุณผมจะบอกไว้เลยนะครับบางคนอาจจะแบบว่าเฮ้ยติดตั้งเทอร์โบก่อนได้ไหมใช้อินเตอร์เดิมที่ติดกับรถมาได้ไหมพี่หยองผมบอกเลยได้นะครับได้นะครับแต่ มันจะระบายความร้อนสู้กับรังผึ้งที่เป็นอลูมิเนียมอินเตอร์ใหญ่ๆไม่ได้ประมาณนี้นะครับผมก็จะบอกเพื่อนๆเอาไว้ก่อนนะครับแล้วทีนี้บางคนบอกว่าพี่ พอผมติดตั้งเทอร์โบอินเตอร์ไปแล้วทำไมคลัตช์ผมมันลื่นอ่ะชิบหายมันก็ต้องลื่นดิมันแรงอ่ะนะครับคลัตช์เดิมจะไม่สามารถจับแรงม้าอยู่นะครับเพราะว่ากำลังของเครื่องยนต์อ่ะมันได้ผลิตแรงม้าออกมาเยอะ flywheel ก็หมุนเร็วนะครับคลัตช์ที่เข้าไปจับที่เป็นผ้าก็อาจจะเอาไม่อยู่ก็จะมีให้เพื่อนๆเลือกสอง step ด้วยกันนะฮะ step แรกอาจจะเป็นผ้าผสมนะฮะ ซึ่งผ้าผสม ก็สามารถรับ boost ได้บางยี่ห้อนะบางยี่ห้อผมไม่ได้เอ่ยถึงยี่ห้อไหนบางยี่ห้ออาจจะได้ถึงสี่สิบปอนด์ แต่บางยี่ห้อก็อาจจะไม่ถึงประมาณนี้ก็ให้เพื่อนๆไป search หาดูหรืออยากจะสอบถามผมมาเปลี่ยนที่ร้านผมก็มีคำแนะนำให้ อ่ะพอทีนี้เราเปลี่ยนคลัตช์ไปพี่ครับ ผมว่ามันสับยังไม่โดดยังไม่โดดนะครับ ก็ ถ้ามันไม่โดดก็เปลี่ยนเป็นทองแดงนะครับทองแดงจะมีให้เพื่อนๆเลือกตั้งแต่สิบสองก้อน สิบหกก้อนนะครับและจะมีทองแดงเบอร์หนึ่งและก็ทองแดงเบอร์สองนะครับแล้วก็ทองแดงแบบแข่งในสนามโอ้โหแม่งหลายอย่างที่หายกูจนลืมไปหมดแล้วเนี่ยอ่ามันก็หลายอย่างนะครับผมก็พูดให้เพื่อนๆได้ฟังกันได้ทำความเข้าใจกันนะครับ พอหลังจากนั้นนะครับเราเปลี่ยนคลัตช์ไปแล้วโอ้โหแม่ง โคตรมันเลยสับตุ้มตำตุ้มตำ พี่ทำไมรถผมเปลี่ยนคลัตช์ไปแล้วทำไมมันเป๋ซ้ายเป๋ขวาจังเลยอ่ะอ่า ทีนี้กู จะพูดคำไหนนะอ่ะผมบอกอย่างนี้เลย รถมันแรงอ่ะเข้าใจปะคำว่ารถมันแรงนะฮะมันก็จะเกิดนะครับแรง G นะครับที่ส่งถ่ายทอดมาจากเครื่องยนต์ผ่านเกียร์ผ่านเพลาไปหานะครับ อ่าเพลาหลัง บางคนเพลาหลังอาจจะยังไม่มี Unlimited Slip นะครับ คนก็อาจจะงง Unlimited Slip คืออะไรวะอ่าบางคนไม่เข้าใจก็คือไม่เข้าใจจริง Unlimited Slip นะครับจะเป็นลูกกระโปงคล้ายๆอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะประมาณแบบว่าทำให้ล้อจับนะครับจับพร้อมๆกันนะครับมันจะมีให้เราเลือกนะครับ Unlimited Slip เนี่ยจะมีให้เราเลือกตั้งแต่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เต็ดร้อยเต็ดร้อยนี่คือเอาลูกกระโหลกกระโปกเดิมมันนะครับโอ้โหโทษทีนะครับอาจจะเป็นคำหยาบนะครับนะครับไปเชื่อมนะครับให้เป็นเต็ดร้อยก็ได้นะครับแต่ถ้ารถเราใช้งานเราอย่าไปเชื่อมร้อยนะครับให้ใส่เป็นเต็ดงูประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ พอนะครับถ้าเราอยากได้ความจับมากกว่านั้นเราก็หนุนชิมเอานะครับเพื่อไม่ให้มันหอนหรืออะไรก็ตามแต่นะครับแล้วแต่สูตรแต่ละร้านนะครับผมก็จะบอกไว้ดังนี้นะครับ แล้วทีนี้เพื่อนๆบอกว่าพี่ พอเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยโอ้โหมันแรงจริงมันจับดีนะฮะในกรณีที่เพื่อนๆเปลี่ยนไปแล้วนะครับเปลี่ยนเต้นไปแล้วมันก็ยังฟรีใช่เราก็ต้องมาเซ็ตช่วงล่างหน่อยไม่ใช่ว่ารถแรงจะออกไม่ฟรีเลยมันต้องมีบ้างนะครับเพราะว่าแรง G มันเยอะนะฮะแรงบิดมันเยอะนะครับมันก็จะมีแรงอ่า อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแรงแรงแรง เออแรงนั่นแหละประมาณนั้นแหละ <laughs> แรงนะเอาเป็นว่าแรงแล้วกันนะครับมันก็จะอาจมีการแบบเลื้อยนิดๆหน่อยๆแต่ว่าเลื้อยนิดเลื้อยหน่อยแต่รถวิ่งนะครับไม่ใช่เลื้อยเลื้อยเลื้อยแต่ไม่ไปไหนเลยนะครับมันนั้นหรือเรียกว่าไม่ใช้ไม่ได้นะครับประมาณนี้โอ้มันมีหลายอย่างครับเพื่อนๆครับความรู้เกี่ยวกับเรื่องรถนะครับผมก็ไม่อยากจะสาธยายโม้นะครับเดี๋ยวเพื่อนๆจะหาว่าแม่งโม้อีกนะครับผมไม่ได้โม้นะครับว่าผมอยู่ในวงการนี้มาก็เกือบยี่สิบปีนะครับก็มาสาธยายให้เพื่อนๆฟังนะครับมันมีหลายรูปแบบครับบางคนไม่อยากได้โบใหญ่ก็ใส่โบเล็กอ่าบางคนเน้นใช้งานก็ทำแค่พอประมาณนะครับผมก็จะมีอ่าการบอกลูกค้านะครับว่าอ่าเอาประมาณนี้นะเอาประมาณนี้นะเอาประมาณนี้นะประมาณนี้นะครับนี่เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ลองดูสักหน่อยนะครับนี่ครับ นี่ครับลองดูสักหน่อยลองดูสักหน่อยนะครับ ก็น่าจะได้แล้วล่ะอ่าพอดีนะครับ อ่าเราไม่ต้องจอดรอนะครับเพราะรถคันนี้ช่วงล่างยังไม่ดีนะครับเดี๋ยวมาลองดูกันนะ โอ้ยว้าวก่อนเลยกู โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยช่วงล่าง นี่นะครับเพื่อนครับ โอ้โห เมื่อกี้เห็นไหมครับมีฉกมีฉกเมื่อกี้ฉกนะครับมีฉกนะครับ มีฉกนะครับอ่าทีนี้เพื่อนๆก็เห็นพอสังเกตแล้วบูทก็อยู่ราวๆประมาณสี่สิบห้านะครับใช้งานนะครับ นะครับแต่เมื่อกี้นะครับโชว์ว่าวเกียร์ไปทีนึงครับ เสียหมดนะครับเดี๋ยวปั่นหัวเกียร์ดีๆก่อนเออให้มันได้ตำแหน่งเกียร์ก่อนนะครับประมาณนี้อ่าให้มันได้ตำแหน่งเกียร์นะครับ ประมาณนี้นะครับผมก็ มาขี่ให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับว่าสเต็ปนี้เป็นยังไงนะครับแล้วก็สเต็ปนี้งบเท่าไหร่เพื่อนๆสามารถสอบถามผมได้นะ สอบ สอบถามผมได้หมดนะ อ่าเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆลองลองพอสังเขปนะครับผมก็จะพาเพื่อนๆมาลองพอสังเขป นะครับจากช่วงล่างคันนี้นะครับต้องเติมกันเซหน่อยนะครับผมว่าถ้ามีกันเซจะดีมากเลยนะแต่ไม่บอกลูกค้านะครับเพราะว่ารถคันนี้มีแต่โช้คธรรมดานะครับอ่าผมมาดูกันนะครับ หาหาพื้นที่วิ่งก่อนนะครับ รถมันเยอะครับธรรมดาครับ เอาแล้วนะครับจะเริ่มแล้วนะครับ โอ้โหต้องมีเว้ยต้องยกหน่อยเว้ย นะครับ นี่ครับก็ประมาณนี้นะครับรถที่ทำสไตล์นี้เนาะเพราะว่าระบบน้ำมันยังไม่มีนะครับระบบน้ำมันยังไม่มีแต่มีรถรถมีหัวฉีดนะรถมีหัวฉีดนะครับก็เอาเป็นว่านะครับหากเพื่อนๆอยากจะชมนะครับ ความแรงนะครับด้านหลังรถเป็นยังไงนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆนะครับได้ดูไปพร้อมๆกันนะครับโอเคนะครับโอเคนะครับ ครับเพื่อนๆครับก็ได้ลองพอสังเขปนะครับเพราะว่ารถคันนี้นะครับยกสูงคันนี้ยีราฟคันนี้ยังไม่มีช่วงล่างนะครับผมก็ไม่กล้าอะไรมากมายนะครับเพราะว่ากลัวนะครับเพราะว่ารถมันมีอาการฉกนะครับฉกแบบช่วงที่แบบบูทมันติดนะครับช่วงบูทมันฟาดขึ้นมาครับรถมันจะมีการอ่าสลิปเลื้อยด้านหลังนะครับมันก็ค่อนข้างบาดเสียวนะครับเดี๋ยวมันเกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นไปนะครับก็มันไม่คุ้มกันนะครับเพราะว่ารถคันหนึ่งก็ของลูกค้านะครับเราก็เดี๋ยวเราไปบอกลูกค้าอีกทีนึงนะครับว่าอ่ามันรถมันยังเอาไม่ค่อยอยู่นะครับกับความแรงที่ทำเข้าไปประมาณนี้บางคนก็อาจจะเข้าใจอยู่แล้วนะครับว่าถ้ารถไม่มีช่วงล่างแต่แรงก็เท่านั้นนะครับแรงไม่มีช่วงล่างก็เท่านั้นแหละครับก็ผมก็จะบอกไว้ตรงนี้เลยนะครับว่ารถนะครับทำแรงก็ต้องเซ็ตช่วงล่างหน่อยนะครับเพื่อให้มันเกาะพื้นผิวถนนนะครับมันจะได้ balance กันทุกสิ่งทุกอย่างนะครับกับแรงม้าที่ผลิตออกมาจากเครื่องยนต์ประมาณนี้นะครับก็สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ชอบในความแรงนะครับก็ไม่เน้นดราม่าเด้อผมก็มาถ่ายให้อ่าซุมเจ้าเบิ้งซื่อๆประมาณนี้ก็ไม่เน้นดราม่ากันนะครับก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับก็ใครชอบก็กดไลค์ใครไม่ชอบก็กดผ่านนะครับประมาณนี้นะครับแต่ก็อย่างว่าละครับ มันก็คือ งานนะเนาะเราก็ต้องทำให้เพื่อนๆทางบ้านได้รับชมกันไปเรื่อยๆนะครับและเดี๋ยวยังไงนะครับผมจะมีคันไหนมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับก็ติดตามทางช่อง YouTube แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ